คุกรักใช่ไหมพี่
จะเป็นน้ำเกี้ยงไม่รัก
จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ
เขาแพ้
อ๋อน้ำเกลี้ยงเหรอพี่เป็นน้ำเกลี้ยง
เออ เขาจะแพ้รักดำรักเขาจะไม่มีเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม อันนี้น้ำเกลี้ยงไหมพี่หรือว่าอ๋อ พระพวกนี้มัน ไปเจอที่ไหน
ยาก เรื่องยาก
แต่ชอบสิงห์ขี้กลว่ะ
สมัยที่ผมเล่นไพ่ใหม่ก็60,000นะ
แพงอยู่แล้วพี่
ไอ้อ้วนขาย100,000 120,000ประมูลนะ
ผมว่ามันเป็นแสนอยู่แล้ว
ประมูลแสนกว่าเนี่ยเราขายสัตว์
นะ
30,000 40,000
เดี๋ยวพี่รอมันขึ้น500,000พี่ก็ขายได้ 200,000
ได้ 100,000
200,000 300,000
แต่นั่นก็รู้ไอ้เหี้ยว่าต่ออยู่นั่นแหละ ถ้าซื้อ20,000 30,000
ใคร มันไม่มีหรอกสองหมื่นบ้าไปเลย
เจอกลเปิดเข้าไปร้อง
ร้องขอชีวิตเลย
เท่าไหร่
เอ้าเปิดแสนหมดเลย ก็วางอยู่เห็นนะขายไปให้องค์
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่นะ
เออครับครับครับปักน้ำบ้างอันนี้บ้าง โยกมาโยกมาใส่ขายไปได้สลาก ดึงบัตรเข้าดึง
พระหลักพวกนี้ต้องไปเปิดแบบงานประกวดนะผมว่านะ
เอาบัตรเข้าบัตรออกบัตรออกบัตรเข้าอยู่
ยืนอยู่นั่นนะ
ไปงานประกวดอะพี่พระหลักพวกเนี้ย
เผื่ออ้วนอ้วนจะมา
พวกนี้เซียนใหญ่มันเดินนะ
ใช่ส่วนใหญ่ซื้อประมาณ15,000ไอ้นั่น
โอ้โหย
อ้าวเผื่อเจอโทนอ่ะ
โทนซื้อ5,000อะไรเงี้ย
เจอโทนร้องเลยอ่ะ พอจะได้ส่องพระดีให้หน่อยเรียกอย่างเงี้ย ตั้งนานก็ไม่เรียก
กำลังคิดอยู่ว่าวันไหนงานประกวดส่วนราชการมันขายไหมหมดเลย
ขายได้พี่ส่วนราชการอ่ะเซียนเยอะ มือซื้อเยอะมาเยอะเพราะว่าเขาซื้อไปไลฟ์บ้างไปอะไรบ้าง แต่ต้องวันเสาร์นะทีเด็ด
ขายพวกนี้ต้องขายแบบไม่รู้ที่ไม่ประกันนะเก็บบัตรไว้
มันไม่ประกันอยู่แล้วเรา พวกนี้มันไม่เอาอยู่แล้วบัตรอ่ะมันไม่สนใจหรอก
ใช่
บัตรไว้หลอกขายคนอื่นพอ
แต่พวกเนี้ยมันเก่ง
ก็ที่เมดส่งมาที่ว่า
โอ้โห
บัตรเก๊อะไรอ่ะ
บัตรเกย์เยอะแยะ
หนาวเลย
แล้วตลาดพรีเซนเตอร์ก็มีบัตรขายด้วยพี่ไม่เห็นเหรอ ผมยังเจอเลยบัตรไอ้ท่าพระจันทร์ไอ้บัตรไอ้เนี่ยไอ้ท่าพระจันทร์แหละ
แล้วมันเหมือนพระเหรอพระเหมือนเหรอ
พันทิปอ่ะ ก็ไม่รู้ไปสวมเอา
ไปถ่ายทำเหรอ
โอ้ยเวโอ้ยสุดยอดเลยว่ะเคยเห็นพี่เป้าพูดวันนั้นแต่วันนั้นไปเจอด้วยตัวเอง
ไม่ถ้า
ของจริงว่ะ
เป็นบัตรสมาคมตัดสแกน QR code มันก็ต้องเห็นผ่าน
ขึ้นเลย
ขึ้น
ขึ้นเลย
สวมสวม
ขึ้นองค์พระเลย
แล้วภาพถูกเหรอ
ก็สวมไงพี่
สวมได้เลยเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวนี้มันสุดยอดพี่
เบี้ยแก้มันจะเหมือนยังไงอ่ะพี่
ขึ้นเลยแท้เลยขึ้นสแกนปุ๊บปัดขึ้นเลยองค์จริงเลยแท้
ว่า
เออ
มันทำไงแล้วเราจะไปเปลี่ยนข้อมูลได้ไง
ฮะ
เราซื้อทั้งพระทั้งบัตรเลยเหรอ
มีแต่บัตร
ไม่ขายแต่บัตร
แล้วบัตรเราไปเปลี่ยนรูปเองแล้วใช้ซอฟต์แวร์อะไรเปลี่ยน
ไม่ใช่ไปหารูปที่เหมือน
ไม่เราไปหาที่คล้ายๆกันพระที่เหมือนสวม
คือบัตรแท้
บัตรแท้ พระไปหาเอา
โหยากเหมือนกันนะหาพระให้เหมือนเนี่ย
<laughs> มันก็
พี่
บอกตอนนึกว่าขายบัตรแล้วมาทำข้อมูลเอา
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ บางคนเขาดูบัตรไงบางคนเขาไม่ได้สังเกตอะไรมาก
เดี๋ยวพี่ตามเข้าไปแป๊บนึง ไปก่อน
อีกชั่วโมงนึงอ่ะ
แป๊บเดียวประมาณ10 นาที
ไปดูอาจจะได้ calibrate อะไรไปดูเตรียมเทคนิคเกต
รับดูหน่อย
ถ่ายเนื้อไปดูก่อนไปศึกษา แต่งานไม่ต้องถ่ายหรอกมั้ง ถ่ายแต่ว่าราคาพอแล้ว
อยู่ด้วยเหรอ
เนี่ยพอลูกศิษย์ขอแบ่งก็ไม่แบ่ง
แหม
ลูกพี่ไปเช่ามาที400-500
เออให้ตั้ง2,000
เก๋
โอ้โห
เก๋
เก๊ก็เอาเดี๋ยวผม ไปวัดใจไปออกบัตรเอา
ออกมาเปลืองตังค์
หืม
ออกบัตรที่พรีเซนเตอร์
ออก
<laughs> เอาบัตร โอ้มันแน่นอนเห็นแต่พี่เป้าพูดไปเจอด้วยตัวเองเลยนะโอ้มันแน่นอน
ผมไม่ต้องออกบัตรหรอกพี่ผมวางขายดูก็รู้แล้ว นัดอาจารย์ไปวางขาย
ซื้อมาตั้งพัน
นะก็ให้2,000ก็ไม่เอา
มันยิ่งทำให้บัตรสมาคมดูไม่น่าเชื่อถือนะเพราะว่ามันมีตรงนี้มาแล้ว
ซื้อมา1,000กะว่า มันแช่สีผึ้งมามันเงาผมจะใส่มันหายเงาเฉย
ตรงปากอะนะ
มันเงาทั้งตัวมันจุ่มสีผึ้งมาทั้งตัว
มันไอ้นี่ไงมันสีเหมือนไอ้นี่ไงหรือเปล่า
ไม่เดิมใช่ป่ะ
มันเงาเดี๋ยวพอใส่ให้โดนเหงื่อสัก
ใส่ให้มันแห้งไง
10 ปี แล้วออกมานะฉ่ำ
พอมันแห้งแล้วมันก็จะเหมือนฉ่ำมันก็จะสวย
เจ๊เก่า
เจ๊เก่า Channel
พี่คนจะไปยังไง
ไปแล้วดิผมรอส่องอยู่เนี่ยอยู่นู่น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นานๆมาดูที